ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เรื่อง ปภแนะ สิบ ข้อควรรู้ในการป้องกันเพลิงไหม้บ้าน อัคคีภัยถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ ส่วนใหญ่มีสาเหตุจากความประมาท ความรู้เท่าไม่ถึงการ ไฟฟ้าลัดวงจร และการใช้ก๊าซหุงต้มประกอบอาหารที่ไม่ถูกวิธี ซึ่งสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินอย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นปภจึงมี สิบ ข้อแนะนำควรรู้ในการป้องกันเพลิงไหม้บ้านดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าและสายไฟฟ้า สอง ใช้ปลั๊กพ่วงที่มีคุณภาพ สาม ถอดปลั๊กอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งที่เลิกใช้งาน สี่ หมั่นตรวจสอบเตาและถังก๊าซหุงต้ม ห้า หน้าต่างที่ติดตั้งเหล็กดัดควรเปิดได้เป็นช่องทางออกฉุกเฉินนะคะ หก ติดตั้งถังดับเพลิงในจุดที่เห็นชัด เจ็ด ติดตั้งเครื่องตัดไฟอัตโนมัติ แปด เก็บวัสดุเชื้อเพลิงไวไฟในบริเวณที่ปลอดภัย เก้า เพิ่มความระมัดระวังถ้าต้องทำกิจกรรมเกี่ยวกับไฟ และ สิบ ติดตั้งหมายเลขโทรศัพท์สถานีดับเพลิงภายในบ้านให้เห็นชัดเจนนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด